คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยกังนำคลินิก อันดับหนึ่งเรื่องเลเซอร์ขนต้องกังนำคลินิก คุณยิมเคยมาเล่าเรื่องบ่อต้องย่านเมื่อ2 ปีที่แล้วครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับคุณยิมช่วงที่ไปทำงานต่างประเทศ จนพบเจอกับเรื่องแปลกๆที่นั่นครับ เหตุการณ์ในย้อนกลับไปเมื่อ 6 ปีที่ผ่านมาปลอมีเรื่องแถมสั้นๆ ของเพื่อนที่เพิ่งเกิดได้ไม่นานด้วย เอ้านี่ มากันที่เรื่องนี้ครับ คุณยิมเจอผีที่ USA มาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่ 9 กันเลยครับ สวัสดีครับคุณยิม
ครับสวัสดีครับพี่แจ็คครับ
สบายดีนะครับคุณยิม
อ๋อสบายดีครับสบายดีมากๆครับ
เราเพิ่งคุยกันไม่นานมานี้เองเมื่อ2 ปีที่แล้วนี่เอง
<laughs> ครับไม่นานเลยครับ
<laughs> หายไปไหนมาไปทำงาน
อ๋อครับหลายอย่างครับพี่แจ็ค พอช่วงปีแรกที่ ผมหายก็คือป่วยหนักครับแล้วก็ปีที่สองก็คืองานยุ่ง
ป่วยหนักเป็นอะไร
หมอนรองกระดูกเคลื่อนทับเส้นประสาทครับ
โอ้โห
ครับ
มันเกี่ยวกับอะไรนั่งนานทำงานหนักอย่างนี้เหรอ
ผมว่ามันน่าจะเกิดขึ้นตอนอุบัติเหตุใหญ่นะครับแล้วมันก็
อ๋อ
ครับทับถมมาเรื่อยๆ ครับ
โอเคโอเคแต่ตอนนี้คือหายดีละ
ครับดีแล้วครับ
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยนะฮะ
ครับขอบคุณครับ
เราคุยกันเมื่อ2 ปีที่แล้วบ่ต้องย่านนะฮะวันนี้มาปิดท้ายยังไม่ท้ายสุดนะสายที่ 9 ตี
ครับ <laughs>
4:30หลับไปยังถามจริง
อ๋อนอนไปแล้วครับตั้งนาฬิกาปลุกตอนตี 3ครับ
อ๋อตื่นมาตอนประมาณสักชั่วโมง
ครับ
นะครับเพื่อมาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกันเจอผีที่อเมริกา
ครับใช่ครับ ครับ ครับใช่ครับ
เฮ้ย ยังไง
อ่าครับเดี๋ยวผมขอเข้าเรื่องเลยนะครับ
ได้ครับ
ครับขอบคุณครับ คือประมาณ6 ปีที่แล้วประมาณปี2018ใช่ไหมครับ
ครับ
ผมได้มีโอกาสไปหาประสบการณ์ที่อเมริกานะครับ
ครับ
ก็คือจะคล้ายๆกับ คนที่เขาเล่าเรื่องเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับโครงการ
อืม
Work and Travel
อืม
ครับก็คือไปทำงานที่โรงแรมครับ
ครับ
ไปเป็น housekeeper ก็คือพนักงานทำความสะอาดนะครับ
อืม
ทีนี้ ลักษณะโรงแรมที่ผมไปทำเนี่ยจะเป็นโรงแรมเล็กๆสองชั้นนะครับ
อืม
แล้วก็ลักษณะงานก็คือเราก็จะต้องไป ทำความสะอาดตามห้องพักที่
ครับ
เขาเช็คเอาท์แล้วนะครับ ทีนี้ ช่วงแรกๆของการทำงานนะครับ
ครับ
ก็คือเขาจะให้ พนักงานใหม่เนี่ย ไปเข้าคู่กับพนักงานประจำ
อืม
ที่เขาทำอยู่แล้วนะครับ
ครับ
เพื่อที่จะได้ train งานประมาณ2-3 วันนี่แหละฮะ
อืม
ทีเนี้ย ตอนผมไปอ่ะผมก็ได้ไปจับคู่กับป้าคนหนึ่งเป็นชาวอเมริกัน
อ่า
เดี๋ยวผมสมมุติชื่อว่าป้ามอลลี่แล้วกันครับ
ครับ
ป้ามอลลี่เนี่ยก็จะเป็นคน train ผมแกก็เป็นคนเก่าคนแก่เลยล่ะของโรงแรม
อ่า
นะครับ ช่วงวันแรกก็ไม่มีอะไรครับก็ทำงานปกติ
อ๋อ
นะครับ แต่ว่าพอวันที่สองเนี่ยเรื่องมันก็เกิดขึ้นครับ ก็คือวันนั้นเนี่ย ผมได้ไปทำสะอาดห้อง ห้องที่อยู่ข้างล่างนะครับ
ครับ
เป็นห้องติดบันได
อืม
ทีเนี้ยเปิดประตูเข้าไปเนี่ยลักษณะห้องคือมันไม่ได้มีคนเข้าพักนะครับ
อืม
เป็น ห้องที่ไม่มีการเข้าพักทีเนี้ย
ครับ
ผมก็เลยถามป้ามอลลี่ว่าเออแล้วจะทำสะอาดห้องนี้ทำไมมันไม่ได้เช็คอินไม่ได้เช็คเอาท์อ่ะ
เออ อ่า
ป้าก็บอกว่าเออ you แบบว่าต่อให้ไม่มีคนเช็คอินน่ะ
อืม
คือห้องมันก็จะมีฝุ่นใช่ไหมล่ะ
อืม
เราก็ต้องทำความสะอาด โอเคก็ต้องเข้าไปเช็ดฝุ่นเช็ดอะไร
อืม
ทีเนี้ย ป้ามอลลี่บอกว่า โอเคเดี๋ยวยังไง you ก็มีประสบการณ์เมื่อวานแล้วเดี๋ยววันเนี้ย
อืม
I จะให้ you ทำห้องนี้นะเดี๋ยว I จะไปพักซะหน่อย
ครับ
โอเคผมก็ได้ได้ได้แค่เข้าไปเช็ดฝุ่นอะไรก็คงไม่ใช่เรื่องใหญ่ ทีเนี้ยผมขออธิบายลักษณะห้องนิดนึงนะฮะ
อืม
เป็นห้องขนาด4x4นะครับ ก็คือจะมีเตียงนอนอยู่กลางห้องแล้วก็มี ทีวีอยู่ตรงข้ามกับเตียงเลย
อืม อ๋อ
นะครับข้างเตียงก็จะเป็นโต๊ะที่มีเก้าอี้นะครับ ถ้าเปิดประตูเข้าไปเนี่ยขวามือก็จะเป็นห้องน้ำเลยเป็นอ่างจากุชี่ที่มี ผ้าม่าน นะครับปิดอยู่
อ๋อ
ทีเนี้ยผมก็ทำความสะอาดก็ธรรมดาครับก็เช็ดฝุ่นเช็ดอะไรไปนะครับ แล้วมันมีจังหวะให้ผมตกใจแล้วหนึ่ง
อ๋อ
ก็คือ ระหว่างที่ผมกำลังจะเก็บของออกจากห้องอ่ะ
อืม
ผมหันหลังกลับไปนะครับ ไอ้เก้าอี้ที่เคยเสียบอยู่
อ่า
ที่โต๊ะข้างเตียงอ่ะ
อ่า
อยู่ๆมันออกมาตอนไหนไม่รู้
มันออกมา <laughs> จากที่เอาไปยัดไว้ไอ้ที่ใต้โต๊ะถูกไหม
ใช่ฮะ
เออเออเออ
ผมก็ตกใจอ้าว ก็ ก็คือก็รู้อยู่ว่ามันคิดดีไม่ได้แต่ว่า
อ่า
ผมก็พยายามปลอบใจตัวเองว่ามันไม่มีอะไรหรอก
อ่า
เพราะเราก็ไม่ได้ยินเสียงโต๊ะเคลื่อนนี่
อ่า
เออเราอาจจะลืมยัดเข้าไปก็ได้
เออ
เออก็เป็น
บางทีเราทำอะไรเยอะๆแยะก็มีสิทธิ์เป็นไปได้นะ
อาจจะลืมครับประมาณนั้น
อืมอืม
แต่จังหวะที่สองก็ตามมา
อืม
คือผมได้ยินเสียงผ้าม่านตรงอ่างจากุชี่รูดออก
อืม
ครืด จากนั้นเสียงน้ำไหลก็ตามมา
อืม
เป็นเสียงน้ำไหลลงอ่าง ผมก็เลย โอเคสงสัยป้ามิลลี่จะตามเข้ามาทำความสะอาดห้องน้ำ
อืม
แต่ ก่อนหน้าเนี้ยนะครับป้ามิลลี่ก็บอกว่าไม่ต้องไปทำความสะอาดห้องน้ำไง
ครับ
ผมลืมบอกตรงนั้น ก็เลยเข้าไปดู แต่ที่ปรากฏคือห้องน้ำแห้งสนิท
อ่า
อ้าวผมก็โอเคโอเคเชื่อก็ได้
ครับ
เออก็เลย ไม่อยู่แล้วออกจากห้องแล้วก็ปิดประตู
ครับ
ล็อกเลย
ครับ
นะครับ ผมก็เก็บความสงสัยไว้
อืม
นะครับจนกระทั่งวันที่3เนี่ย นะครับวันที่3เนี่ย ป้ามัลลี่ไม่สบายครับแกลา
อืม
แกก็เลยไปฝากผมไว้กับ เพื่อนคนหนึ่งชื่อว่าแดเนียล
อ่า
แดเนียลก็นะครับ วันเนี้ยผมก็ขึ้นไปทำชั้น2กับแดเนียล
ครับ
เป็นห้องตรงกลางเลยเป็นห้องตรงกลางของอาคารเลย
ครับ
ทีเนี้ย พอไปถึงห้องปั๊บ แดเนียลก็ว่า <clears throat> เออเดี๋ยวฉันออกไปข้างนอกแป๊บนึงฝากห้องด้วยนะ
อืม อืม
ก็ผมก็ มีเอ๊ะในใจอยู่นะครับว่า
อืม
มีอะไรหรือเปล่า
อืม
แต่ก็อีกใจก็นึกว่ามันจะมีถึง2ห้องเลยเหรอ
ก็เออ
เออห้องเดียวก็พอ
มันจะแจ็คพอตแตกเลยเหรอ
เออมันจะแจ็คพอตแตกถึง2ห้องเลยเหรอ
เออ
ก็เลย โอเคก็เข้าไปทำห้องนี้มีเป็นห้องที่มีลูกค้าเช็คอินนะครับก็เลยคิดว่าไม่น่าจะมีอะไร
อ่า อ่า อ่า
สภาพห้องก็ปกติมีร่องรอยการกินพิซซ่า ที่นอนก็ต้องเปลี่ยนผ้าปูที่นอนก็เปลี่ยน
อืม
เรียบร้อยล้างห้องน้ำเรียบร้อย ขั้นตอนสุดท้ายที่ผมทำในวันนั้นก็คือการ
อืม
ทำความสะอาดจอทีวี
อืม
นะครับก็จะเป็นการใช้น้ำยาชนิดพิเศษ
ครับ
เช็ดฝุ่นจากหน้าจอทีวี
อืม
นะครับ ทีเนี้ยในระหว่าง ที่กำลังจะปิดจ็อบนะครับ ก็คือ ทีวีเนี่ยเวลาเรามองเข้าไปมันจะเป็นเงาสะท้อนใช่ไหมครับ
อืม
มันจะเป็นเงาสะท้อนตัวเราแล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นเตียงนอน
อืม
ทีเนี้ย ระหว่างที่ผมกำลังเช็ดอยู่อ่ะ มันมี กลุ่มก้อนควันเล็กๆอยู่ข้างหลังผม
ครับ
ผมก็เลยคิดว่าไอแดเนียลมันสูบบุหรี่ในโรงแรมปะวะ
อืม
เออ แต่มันก็ไม่มีกลิ่นอะไรนะครับ
ครับ
ก็เลย เช็ดเช็ดไปแต่สักพักเนี่ยกลุ่มก้อนมันขยายตัวขึ้นครับ
อ่า
ควันมันขยายตัวขึ้นอยู่ตรงด้านหลังผมเลย
อ่า
แล้วมันก่อตัวจนกลายเป็นรูปร่างของผู้ชาย
ครับมันไม่มีกลิ่นบุหรี่ด้วยนะ
คน ไม่มีกลิ่นด้วย
เออเออ
เออแล้วควันอะไรมันก่อตัวเป็นรูปร่างผู้ชาย
อ่า
ตัวสูงใหญ่นะครับ
อ่า
แล้วมันก็ชัดขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
จนมันเป็นผู้ชายสวมชุดทหารยืนหันหลัง
อ๋อ
ยืนหันข้างให้ผมอะครับ
ครับ
เขายืนนิ่งผมก็นิ่ง ผมเนี่ยธรรมชาติเป็นคนที่กลัวผีจนอุจจาระขึ้นสมองนะครับ
อ่า
แต่ผมจะต้องสังเกตให้ดีก่อน ก่อนที่ผมจะวิ่งผมต้องดูให้ดีก่อนว่าตาไม่ฝาดใช่ไหม
อ่า
ผมก็ยืนนิ่งดูอยู่อย่างนั้นแต่เขาก็ไม่ได้สนใจอะไรผม
อ่า ครับ
เขาค่อยๆเคลื่อนตัวจากด้านหลังผมนะฮะ
อ่า
ทะลุเตียงไป
ครับ
ช้าๆช้าๆผมก็มองตามเรื่อยๆแล้วเขาก็ทะลุกำแพงออกไปเลยครับ
ครับ อ๋อ
จังหวะนั้นใครจะอยู่ไม่อยู่ผมไม่อยู่แล้ว
ครับ
ผมไปแล้ว
อ๋อ
ผมเข็นรถเข็นออกจากห้องทันที
อ๋อ
ผมไม่ไหวละ
อ๋อ
แต่ผมก็ถามคนอื่นไม่ได้เพราะว่าทุกคนในโรงแรมมีแต่วัยรุ่น
อืม
อาจจะยังไม่รู้อะไรแต่ ผมก็เลย รอให้ป้ามอลลี่มาในวันต่อมา
อ่าอ่าน้อยไปสิ <laughs> น้อยไปสิที่จะไม่รู้เออ
<coughs> ครับ อ่าครับ ก็เลยโอเค วันต่อมาป้ามอลลี่ก็มาแล้ว
อ่า
ผมก็เก็บความกลัวไม่อยู่แล้วก็เลยไปถามป้า
ครับ
นะครับป้าก็บอกว่า เออโอเคยูเจอแบบนี้แบบนี้มาใช่ไหม
อืม
เขาก็บอกว่า เนี่ย เมืองเนี่ย สมัย นานมาแล้ว นะครับมันเคยเป็นสมรภูมิเก่า
อืม
นะครับมันเคยเป็นสมรภูมิเก่าแล้วที่ที่โรงแรมปลูกอยู่เนี่ย เมื่อก่อนมันเคยเป็น คล้ายๆสุสานนะครับ
ครับ
เป็นคล้ายๆสุสานเป็นที่เก็บศพทหารในช่วงสงคราม
อืม
นะครับก่อนที่จะไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนา
ครับ
มันก็อาจจะมีอะไรตกค้างอยู่ที่นี่บ้างก็ไม่รู้
ครับ
นะครับถ้ายูไม่เชื่อก็ไปดูที่ สวนสาธารณะกลางเมืองสิมันมี
อืม
memorial ให้ดูอยู่
อ่า
ผมก็ไปกับเพื่อนตอนเลิกงาน มันก็มีทั้งซากเครื่องบินซากอาวุธ ชุดทหารรายชื่อคนที่เสียชีวิตในสงครามนะครับ
อืมอืม
เต็มไปหมดเลย
ครับ
ครับอันนี้ก็จะเป็นเหตุการณ์แรกนะครับ
อืมอืม
ทีเนี้ยมันมีเหตุการณ์ต่อมานะครับ
ครับ
ก็คือ ช่วงหลังของการอยู่ที่อเมริกานะครับ คือมันเป็นช่วง high season
ครับ
โรงแรมอีกสาขาหนึ่งที่เขาอยู่เมืองใกล้ๆกันเขาก็เป็นเมืองท่องเที่ยวนะฮะ
อืม
เขาต้องการพนักงานไปช่วยงานเพิ่ม ผมกับเพื่อนคนไทยอีก2 คนเนี่ยก็อาสาที่จะไป
ครับ
นะครับ <coughs> เดี๋ยวผมขออนุญาตจิบน้ำแป๊บหนึ่งนะครับ
ได้เลยครับ
ครับขอบคุณครับ
อ่า อือหืออือหือ
อืม ครับ คือ <laughs> ครับนะโอเคครับขอต่อเลยนะครับ
เออครับ ต่อฮะได้เลยครับ
ก็อาสาที่จะไป3 คนนะครับเป็นเด็กไทย
อ่า
ครับ แล้วทีเนี้ยพอไปอ่ะคือเรื่องมันไม่ได้เกิดที่โรงแรมครับผมก็จะไม่ได้เล่ารายละเอียดโรงแรมมาก ทีเนี้ย ผมทำงานอยู่นั่นได้สักพักหนึ่งนะครับ ทำงานอยู่นั่นได้สักพักหนึ่งผมก็เจอกับtravel site นะครับแบบว่า
ครับ
จุดน่าสนใจนะครับ
อืม
คือมันก็ไม่ใช่แหล่งท่องเที่ยวอะไรแต่ว่ามันธรรมชาติที่นั่นมันสวยงามมากเลยครับ
ครับ
ผมก็จะไปเจอแหล่งน่าสนใจที่มันเป็น ภูเขาลูกหนึ่งนะครับ
อืม
ที่มันไม่ได้สูงมากสภาพแวดล้อมเป็นแบบทุ่งหญ้าแล้วก็มีป่าอยู่ข้างหลัง
ครับ
นะครับ ผมจะไปที่นั่นหลังเลิกงานประจำนะครับ เลิกงานบ่ายสองบ่ายสามผมก็จะปั่นจักรยานไปขึ้นเขา
อืม
ผมก็ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปบ่อยจนรู้ทางขึ้นรู้ทางลงแล้ว
ครับ
ปกติเนี่ยผมจะกลับประมาณช่วงที่พระอาทิตย์เนี่ย ยังขึ้นอยู่
ครับ
นะครับแต่มันมีวันหนึ่งอ่ะผมเกิดประมาท ผมก็อยู่จนโพล้เพล้เลย
อืม
นะครับทีเนี้ย พอจังหวะพระอาทิตย์เริ่มตกอ่ะ ผมก็นึกได้ว่าเออต้องกลับบ้านแล้ว
ครับ
แต่ปัญหามันอยู่ตรงที่ว่าผมหาทางที่ผมมาไม่เจอ
อ้าว
คือไม่เจอจริงๆนะครับพี่แจ็ค
มันยังไงมันหายไปเลยเหรอ
มันเคยมีทางที่ผมแหวกขึ้นมานะครับ
อาอา ครับ
มันจะเป็นทางเดิน
อืม
แต่ จังหวะนั้นมันไม่มีหรือเพราะมันมืดจนมองไม่เห็นก็ไม่รู้แต่มันโพล้เพล้นะแค่โพล้เพล้เฉยๆ
อ๋อ อ๋ออ๋อ อ๋อ ครับ
นะครับ คือตอนนั้นเลิ่กลั่กแล้ว คือก็เดินหาเดินหาทั้งกังวลนะครับ กลัวกลัวที่สุดเลยก็คือกลัวหลงป่ากลัวจะเจออันตรายเจอสัตว์อะไรพวกนี้ครับ
อา อา ครับ
แต่ว่า จังหวะนั้นนะครับ อยู่ๆผมได้ยินเสียงเหมือนเสียงแหวกหญ้าแหวก เอ้ยแบกป่าแบกหญ้าแหวกหญ้าข้างหลังนะครับ
อืม
ผมก็เลยคิดว่า มันมีอะไรหรือเปล่า
ครับ
มันอาจจะเป็นคนขึ้นมาหรือเป็นสัตว์ขึ้นมา
ครับ
นะครับ ผมก็เลยเดินไปดูตรงเสียงที่มันแสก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 
ครับ
ทีเนี้ยพอผมแหวกออกอ่ะ ผมเห็นเป็นทางเดินครับ
อืม
ทางเดินแล้วก็มีรอยเท้า
ครับ
มันไม่ใช่รอยเท้าสัตว์ครับ เป็นรอยเท้าของมนุษย์
เป็นรอยใส่รองเท้าหรือเท้าเปล่า
เป็นรอยเท้าเปล่าครับ
โอ้ย
คือแต่ว่าจังหวะนั้นน่ะ คือใจมันจะกลับให้ได้ครับ
อา
เออ มันก็เลยเดินตามลงไปครับ
อา
ผมก็เลยเดินตามลงไป เดินตามไปเรื่อยๆมันก็ยังได้ยินเสียงแหวกป่าอยู่ข้างหน้าอยู่นะครับ
อาอา
แต่ว่าเห็นคนไหมก็ไม่
อา
อาจจะเป็นลักษณะที่เขาอยู่ไกลจนเราไม่เห็นหรือป่ามันรกเนี่ย
อา
ก็คิดไปเรื่อยนะครับ
ครับ
พอเดินลงมาจะถึงตีนเขาแล้วเนี่ย ผมเห็นเป็นข้างหน้าเนี่ย มันมีทางออก ใจผมก็ชื้นขึ้นแล้วหนึ่ง
อืม
ทางออกเนี่ยมันจะเป็น ที่แหวกมันจะเป็นเหมือน อุโมงค์ต้นไม้นะครับ
ครับ
แต่มันจะมี รั้วหนามอยู่ข้างหน้า
อืม
โอเคจังหวะที่ผมลอดรั้วออกไปเนี่ย ภาพแรกที่ผมเห็นทำให้ผมตกใจแล้วครับ คือ ผมเจอกับหลุมศพครับ
ครับ
เป็นหลุมศพที่มีหัวกะโหลกเหมือนควายป่านะครับ
อืม
ปักอยู่ข้างบนกับท่อนไม้
อ่า อ่า
คือจังหวะนั้นก็ตกใจนะครับแต่ว่าความอยากกลับบ้านแล้วก็ความแบบว่าเราลอดรั้วเข้าไปมันเป็นพื้นที่คนอื่นอะ เรากลัวเขาจะเอาหยิบลูกซองมายิงเราอะ
อืมเขายิงได้นี่
ครับใช่มันเป็นการบุกรุกสถานที่คนอื่น
อืมอืม อืมอืม
มันไม่มีเวลาให้กลัวผมก็เลยต้องรีบออกจากตรงนั้น
ครับ
ก็ขึ้นถนนกลับบ้านไป นะครับ แล้วทีเนี้ยเวลาที่ผมรู้สึกกลัวนะครับมากๆผมจะชอบเปิดเพลงฟัง
อืม
แล้วก็อาจจะฮัมเพลงหรือพิวปากบ้าง
ครับ
ครับผมก็เปิดเพลงโปรดเดินกลับบ้านไป
อืม
นะครับ ทีเนี้ย ในคืนเดียวกัน นะครับผมกลับถึงบ้าน ดึกๆเนี่ยผมตื่นมากลางดึกเพราะว่าหิวรู้สึกหิว
ครับ
ผมก็เลยจะกะว่าจะลุกขึ้นไป อุ่นพิซซ่ากินซะหน่อย
อืม
ทีเนี้ยห้องนอนที่ผมนอนเนี่ยอยู่ปลายเท้าของผมก็คือประตูห้อง
ครับ
มีเพื่อนคนไทยอยู่ด้วยกันอีก2 คนแต่ผมเนี่ยนอนตรงกับประตูที่มันมีกระจก
อืม
มันก็จะเห็นข้างนอกห้อง ระหว่างที่ผมชะโงกตัวขึ้นไปนะครับผมก็เห็นแล้วว่ามีคนเดินไปเดินมาหน้าห้อง
ครับ
ทีเนี้ยแต่บ้านหลังนี้มันไม่ได้อยู่คนเดียวนะครับ มันไม่ได้อยู่แค่3 คนที่เป็นกลุ่มเด็กไทย
อืม
ผมก็เลยคิดว่าอาจจะมีเพื่อนชาวต่างชาติเนี่ยลุกขึ้นมาหาอะไรกินเหมือนกันหรือเปล่า
ครับ
ก็เลย โอเค จะลุกขึ้นไปกินหาอะไรกิน
อ่า
ทีเนี้ยพอเปิดประตูออกไปเนี่ย มันก็ไม่มีคนครับ
ครับ
เลยคิดว่าเมาขี้ตาหรือเปล่า
อืม
เออพยายามที่จะไม่คิดเรื่องที่มันน่ากลัวนะฮะเพราะเราก็เพิ่งเจอเรื่องแปลกๆมา
อืม
ทีเนี้ยผมก็อุ่นพิซซ่านะครับจังหวะที่จะ เอาพิซซ่าออกมาจากเตาเนี่ย หางตาผมมันเห็นอะไรแปลกๆแล้ว
อืม
ผมก็เลยชำเลืองดู
ครับ
นะครับก่อนจะวางพิซซ่าลงบนโต๊ะ สิ่งที่ผมเห็นจะเป็น ร่างผู้ชายร่างหนึ่ง
อ่า
ยืนอยู่ที่มุมห้อง
ครับ
นะครับ ร่างนั้นเขายืนนิ่งไม่ไหวติงเลยครับ แต่ หิวมันก็หิวนะครับ
อืม
เลยปลอบใจตัวเองอีกแล้ว <coughs> คิดบวกไว้ก่อนว่า
ครับ
ตาฝาด เงาตัวเองบลาบลาบลา ก็เลยกำลังจะกินแต่ผมก็อดใจที่จะมองอีกไม่ได้นะครับเพื่อ
อืมอืม
make sure
อืม
ผมก็ชำเลืองไปมองอีก
ครับ
หน้าก็ก้มจะกินพิซซ่าตาก็จะมองเขาคนนั้น มองไปเนี่ยชายคนนั้นเขาไม่ได้นิ่งแล้วครับ
อ่า
เขาค่อยๆเดินจากจุดนั้นเข้ามาหาผม
ครับ
เดินเรียบๆเรียบๆมาเรื่อยๆช้าๆช้าๆพอถึงจังหวะหนึ่ง
อืม
อยู่ๆพี่เขาวิ่งเข้ามาหาผมเลยครับ
ครับ
สับลอย4 คูณ 100เข้ามาเลยครับ
อ่า
แล้วเขาก็มาแวบหายไปตรงหน้าผมเลย
วิ่งมาใกล้ๆใกล้ๆปุ๊บพอจะใกล้ๆปุ๊บหาย
พอจะถึงแล้วหาย
อ่าอ่า
หายแบบแวบเลยครับ
อ่า
ตรงนั้น ความหิวมันไม่อยู่กับผมแล้วครับ
ครับ
หายหิวแล้วครับ นอนอย่างเดียวครับตอนนั้น
ครับ
พิซซ่าไม่เก็บแล้วไฟก็ไม่ปิด
อืม
วิ่งเข้าห้องอย่างเดียว
ครับ
ทีเนี้ย พอเช้าวันต่อมานะครับ มีเพื่อนชาวต่างชาติคนหนึ่ง <coughs> เขาก็ มาถามผมนะฮะ ว่าเออ อยู่ เมื่อวานน่ะ
อืม
อยู่พาอะไรเข้าบ้าน ผมก็ เออ ไม่กล้าตอบนะครับแล้วก็ไม่อยากทำให้เพื่อนคนอื่นๆกลัวด้วย
อืม ครับ
แต่เขาก็ดีนะครับเขามาถามส่วนตัวกับผมเขาไม่ได้ไปถามต่อหน้าคนอื่น
ครับ
ผมก็เลยทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ว่าก็ไม่มีนะ
อืม
ก็ไม่มีอ่ะเออมีอะไรหรือเปล่า เขาก็บอกว่า อืม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่ยูไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวไอจัดการให้
อืมอืม ครับ
เดี๋ยวก็ไม่มีอะไรแล้วล่ะ ผมก็โอเคโอเคขอบใจแล้วกันนะ
อืม
แล้วจากนั้นมาในบ้านหลังนั้นหรือที่ไหนอ่ะผมก็ไม่เจออะไรแปลกๆอีกเลยครับ
อืมอืม
แล้วผมก็ไม่ได้กลับไปที่เขาลูกนั้นอีก
ครับ
แล้วก็ แต่ว่ามันจะมีช่วงหนึ่งก่อนที่ผมจะกลับไทย
อืม ครับ
นะครับ ระหว่างที่เก็บของกับเพื่อนคนไทยด้วยกันนะครับ ผมก็ได้ยินเสียงผิวปากลอยมาตามลม
อ่า
เป็นเสียงทำนองเดียวกันกับเพลงที่ผมเปิดตอนวันนั้นนะครับ
ครับ
ระหว่างลงมาจากเขา ผมก็เลยถามเพื่อนอีกสองคนนะครับ
อืม
เขาก็พูดคล้ายๆกันว่า ไม่ได้ผิวปากผิวปากไม่เป็น
อ่า
อะไรประมาณเนี้ย
อ่า
ซึ่งทั้งบ้านนะมีเราอยู่สามคนเพราะคนอื่นไปทำงานหมด
ครับ
ก็เลย นึกซะว่าเออเขา อาจจะมาส่งเรา
อืม
นะครับเรื่องก็จะมีประมาณนี้ครับ
ครับ เออแล้วได้มีการคุยกับคนที่นู่นไหมครับเขาเชื่อไหมเรื่องผีเรื่องสางเรื่องวิญญาณเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเอา
ครับ
ผมทราบมาว่าบางคนเชื่อ บางคนไม่เชื่อ
ครับ
เอาที่เราคุยดูโดยรวมอะเชื่อไหม
ครับ ผมจะไปคุยกับ เขาเรียกว่าไงครับเป็น
อืม
คุณตาคนหนึ่งที่ผมไปสนิทด้วยตอนไปอเมริกานะครับ
ครับ
เขาชื่อว่าคุณตาด็อกครับ
อืม
ผมไปถามเขาเนี่ย
อืม
เขาบอกว่า you เชื่อเรื่อง old spirit ปะล่ะก็คือวิญญาณเก่าแก่นะครับ
อืมอืมอืม
ก็เลยก็คือ ก็อาจจะ
อืม
เขาก็บอกว่า ใช่เมืองเนี่ย มันมีมาตั้งแต่ก่อนตั้งสหรัฐอเมริกาแล้วนะ
อืม อาเมืองเก่า
มันเป็นเมืองของชนพื้นเมือง
อ่า อ่าอ่าอ่า
ใช่ครับ ใช่ก่อนที่คาวบอยจะเข้ามานะครับ
ครับ
ครับแล้วทีเนี้ยผมก็ได้ไปค้นหานะครับว่าเออ
อืม
ทำไมหลุมศพถึงมีหัวกะโหลก
ครับ
ควาย คือมันเป็นความเชื่อของแบบว่าชนพื้นเมืองนะครับว่า
อืม
กะโหลกควายนี่เปรียบเสมือนคือเขาเคารพควายเขาเคารพวัวไบซันมากนะครับ
ครับครับ
เขาเคารพวัวไบซันซึ่งจริงๆแล้วกะโหลกนั้นนะมัน
อ่า
ผมก็ไม่รู้หรอกว่าจริงๆมันเป็นของควายป่าหรือวัวไบซันกันแน่
อ่า
แต่เขาเคารพวัวไบสันเคารพสัตว์ที่เขาล่า
ครับ
นะครับเวลาเขาล่าได้เขาก็จะเอากะโหลกของสัตว์เหล่านี้เนี่ยมาประดับ ให้เปรียบเสมือนว่า
อืม
เป็นที่คุ้มครองของที่อยู่อาศัยนะครับ
อืมอืม
แล้วหลุมศพก็อาจจะสื่อถึงการเป็นที่อยู่อาศัยสุดท้าย
ครับ
ครับก็อาจจะเพื่อความสิริมงคลของเขาล่ะครับ
อืมอืม
ผมก็เดาว่า
ครับครับ
ครับ
เอ
ครับ
อเรื่องของ
ประมาณนี้ครับเรื่องแรก
วิญญาณเก่าแก่วิญญาณที่อยู่ที่นั่นมานาน
ครับใช่ครับ
เออนะครับอ่ะนั่นคือในส่วนของเจอผีที่ USA เห็นบอกว่ามีเรื่องแถมสั้นๆเป็นเรื่องของเพื่อนที่เพิ่งเกิดขึ้นไม่นาน
ใช่ครับ
ยังไงอ่ะ
คือ เพื่อนผมเนี่ยนะครับ เขา เปิดร้านขายของที่บ้าน
ครับ
ครับเป็นเจ้าของธุรกิจ
อ่า
แล้วทีเนี้ยเขาจะเปิดร้าน อย่างเงี้ยตี 5ถึง2 ทุ่มบ้าง3 ทุ่มบ้างแต่ละวัน
ครับ
นะครับ แล้วเขาเนี่ยจะมีหลานสาวคนหนึ่งอยู่ป.6โอ้ยไม่สิอยู่ป.1ครับขอโทษครับ
อืม อืม
อยู่ป.1ครับ หลานเขาเนี่ยเวลาหลังเลิกเรียนมาก็จะมานั่งเล่นบ้างทำการบ้านบ้างเฝ้าร้านเป็นเพื่อนเขา
ครับ
ทีเนี้ยมันมีวันหนึ่งนะครับ ก็เล่นกันปกติเนี่ยแหละ
อืม
น้าหลานเล่นกัน แล้วอยู่ๆอ่ะน้องจากที่เล่นสนุกสนุกอ่ะ อยู่ๆก็กรี๊ดแล้วก็ร้องไห้
อืม
แล้วก็งอแงว่าพี่บ๊อบพี่บ๊อบเอาหนูเข้าบ้านหน่อยหนูกลัว
ครับ
เออบอส ก็สงสัยว่า กลัวอะไร
อ่า
กลัวแล้วก็เลยถามหลานหลานก็ไม่ตอบวอแวงอแงจะเข้าบ้านอย่างเดียว
อ่า
ตอนนั้นก็เลยได้ปิดร้านตอน2 ทุ่ม
ครับ
นะครับปิดร้านเสร็จ <coughs> เช้าวันต่อมานะครับ ก็เลยมาถามหลาน
อืม
หลานใจเย็นลงแล้วก็เลยมาถามหลานว่า เออไปเจออะไรหนูอะไปเจออะไรมาทำไมถึงร้องไห้
อ่า เออ
มีอะไร อ่า หลานเขาก็บอกว่า อืมหนูเห็นอ่ะหนูเห็นผู้หญิงอ่ะนั่งอยู่บนคานร้าน
อืม
เออ เป็นผู้หญิงแก่
ครับ
เพื่อนของผมเขาบอกนะครับว่าเป็นผู้หญิงแก่
ครับ
เป็นผู้หญิงแก่ใส่ผ้าซิ่นแล้วก็เสื้อดำ
อืม
นะครับ นั่งยิ้มแล้วก็ชี้นิ้วมาที่หลานเขา
ครับ
หลานเขาก็เลยโวยวายอย่างที่ว่านะครับ
อืม
เพื่อนผมเขาก็สงสัยทีนี้ว่า อ้าวอยู่มาตั้ง นานทำไมไม่เคยเจอเรื่องอะไรแบบนั้น
อืม
ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เอาไว้อยู่บนนั้นหมดผีมันจะไปอยู่บนนั้นได้ยังไง
ครับ
อ่า แล้วทีนี้มันก็เลยไปถามพ่อนะครับว่า ทำไมหลานถึงเจออะไรแบบนี้แบบเนี้ย
อืม
พ่อของเพื่อนผมก็บอกว่า ก่อนตอนที่จะมาซื้อที่ที่เนี้ย
ครับ
ก็คือมันเป็นที่ของคุณยายคนหนึ่ง
อืม
เป็นคุณยายอายุมากแล้วล่ะ
ครับ
นะครับแล้วแกมีลูกมีหลาน
อ๋อ
ทีเนี้ยลูกหลานก็ไปติดหนี้ครับ
ครับ
ติดหนี้แล้วก็ต้องหาเงินมาใช้หนี้ เขาก็เลยขายที่ให้พ่อเพื่อนผม
อืม
โดยที่แม่เขาไม่เต็มใจ
อ๋อ
ครับ
อ๋อ
แล้วตอนนี้คุณยายคนนั้นก็เสียไปแล้วนะครับก็
อืมอืม
เพื่อนผมก็เดาว่าอาจจะเป็นคุณยายเจ้าของที่
อืม
ครับประมาณนี้ครับ
แต่มาชี้หน้าเด็กเนี่ยนะ
ครับ
โอ้อันนี้
ชี้ยิ้มแล้วก็ชี้หน้าเด็กอะครับ
ชี้แบบ ไม่ดีดุ
ครับ
โอ้มันลงกับเด็กอย่างนี้ไม่ได้นะเอาจริงๆเราถือ
โอ้ผม ครับ น่าจะลงกับเพื่อนผมอะครับ
เราถือโฉนดเป็นเจ้าของที่เราซื้อมาอย่างถูกต้องมาทำกับเด็กนี้ไม่ได้นะ
ครับ
เออต้องทำอะไรสักอย่างคือถ้าเด็กยังเห็นอีกอ่ะ
ใช่
ก็ต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
ครับจากนั้นมา
เดี๋ยวเด็ก จะไม่กล้ามาที่นี่
ใช่ครับ
อ่า
จากนั้นมาหลานเพื่อนผมก็ไม่อยู่จนค่ำอีกแล้วนะฮะ
อ่า
ครับเพราะว่ามันเหมือนจะฝังใจนะครับ
อืมอืม
ครับ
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 แต่มันไม่ใช่ทางแก้ปัญหาไงทางแก้ปัญหาคือเฮ้ยถ้าเด็กเด็กไม่น่าโกหก
ครับ ครับ
ถูกป่ะ
ครับ
เด็กน่าจะเห็นอะไรจริงๆอ่ะแล้วผลสุดท้ายคือต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งมาทำอะไรกับเด็กนี้ไม่ได้นะ
ครับ ครับ
เด็กเขาไม่รู้เรื่องอ่ะ
ใจร้ายมากเลยครับ
เด็กเขาไม่รู้เรื่องอ่ะแต่ทำก็ทำกับเอาไปคุยกับคนซื้อสิหรือไปหลอกลูกตัวเอง <laughs> ถูกป่ะเอามาขายอ่ะ
ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ
กลางโฉนดวันหลังกลางโฉนดเลยพูดไปเลยว่าเนี่ยโฉนดถูกต้อง
ครับ <chuckles> ครับผม
ขึ้นเลยนะมาหลอกเด็กเนี่ย
ครับใช่ใช่น่าจะหลอกเพื่อนผม
ทำบุญอะไรอย่างนี้ก็ได้
ครับ
ได้สบายใจ
ครับครับดีเหมือนกันครับ
โอเคได้ครับคุณยิมนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดที่มาเล่าให้พวกเราได้ฟังกันนะ
ครับ ครับผม
นะฮะ
พี่แจ็คครับ
ครับ
เดี๋ยวก่อนไปผมขออวยพรพี่แจ็คย้อนหลังได้ไหมครับ
ได้ครับผม
ครับเดี๋ยวผมขออวยพรเป็นภาษาบ้านเกิดนะครับ
ได้สิครับ
ครับอ่า ก็ผมก็ขอให้พี่แจ็คนะครับ และครอบครัวและก็ทีมงานนะครับ อยู่ดีมีแรงนะครับ
ครับ
เจ็บอย่าได้ไข้อย่ามี ให้มีวันดีๆ Have a good day ทุกวัน everyday ครับผม
โอ้ขอบพระคุณมากๆคุณสตีฟเอ้ยคุณสตีฟไหนแล้วคุณยิม
<laughs> ครับ
ไปคุณสตีฟอีกแล้ว คุณยิมขอบคุณมากๆเลยที่อวยพรวันเกิดมาแล้วก็คำใดที่คุณยิมอวยพรมาขอให้กลับไปหาคุณยิมร้อยเท่าพันเท่านะ
ครับผม ครับขอบคุณครับขอบคุณมากๆครับ
นะขอบพระคุณมากคุณยิมครั้งหน้าถ้ามีเรื่องอะไรก็ติดต่อมานะ
ครับได้ครับแต่ขอไม่เป็นเรื่องตัวเองนะครับ
<laughs> เอาเรื่องคนอื่นมาเล่าดีกว่า
ครับผมไม่อยากเจอแล้วครับ
<laughs> โอเค ได้คุณยิมขอบคุณมาก
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับหลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับสนับสนุนโดยกังนำคลินิกอันดับหนึ่งเรื่องเลเซอร์ขนต้องกังนำคลินิก